ทางอยู่แล้วเนาะ
ไปกับเพื่อนแต่รถ เพราะว่าเขาเป็นคน
รถพ่วงครับรถพ่วง
มันเอง แกละอ่อนโค้งไปด้วย
ว่างบ่ขนาดนั้น เกียร์ว่างบ่
ได้ล้อหน้าแรง ตาล้อหลังมีคน
ไปครับ <laughs> รถสามล้อมัน <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไปไหมอ้นไปไหม
ไปไปขับมอเตอร์ไซค์น้ำก้นหน่อย ไปเดี๋ยวกูทำน้ำก้นขึ้นขึ้นรถแต่น้อยบ่ ขึ้นรถโตเนี่ย
<laughs> เออ <laughs> เท่เท่ไปอีกแบบ <laughs> บอก
ไปไปกูจะน้ำก้นเขาเพียงก็กูได้
เท่ไปอีกแบบ <laughs> มันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว เท่ไปอีกแบบ <laughs> ไปเรียกมันปีเนาะ
ว่ามันต้องให้รอดติดฟังผม
เรียกไม่สิ
เออเสื้อกับว่ามีมาที่นี่ เสื้อกับว่ามีมาที่นี่โอ้ยเอาเอาเอา
โอ้รถเอาตัวไป
เอาโซ่มีวะ คนแบบไปคนเดี๋ยว
โตรถที่หา
เอาไหม
แกไปหาสร้างไส้สร้างไส้แต้มให้เจ๊สุจีใจดอกไหมบ่ประมาณหกสิบบาทเขาแต้มให้
ตั้งใช้ ตั้งใช้ที่ไหน
แต้มไม่เข้ามันได้อยู่ เอาล่อมันใส่แล้วก็แต้มใส่พ่อแลนได้ เจ๊สุจีใจให้ดอกหกสิบบาท แกไปหาไส้
ใช่อยู่ร้านเขาเรา เอาโซ่มาแล้วแล้วอยู่หน้ารถแดงนั่น
จะเรียกมันโหลดปั๊บโหลดปั๊บไปเนาะ
เออมันรูด
มันก็ต้องล็อกไว้ไว้ดิ
มันจะลำบากเด้ลำบากเด้นี่ครับว่าไปแต้มแต้มพ่อแลนได้
ต้องมัดมัดไว้ให้มัน
แต้มเขาทำก็แลนได้แล้วมาตามขาเนี่ย
<laughs>
เอาล่อมันแต้มใส่มันก็แลนได้แล้วเนาะ
ไปเสีย
มัดไม่มัด
ที่ไปอีกแบบ
นี่ มันหนักมันก้อนไปยัง
ว่านมองยังง่ายกับไปคีบปืนเล่นนู่นเที่ยวกับบักคนอ๋ออะไร อ๋อคันมันบักคนมันก็คนละเรื่องละ
ไปตั้งเริ่มข้างไหม
เอาล่อแล้วมั้ง
ฮะ
ทุบใส่แล้วก็แต้มมันก็แล่นได้แล้ว
แมน
มันเข่ารอบมันนี่ไอ้ขี้กายกันยากคอยยังสิล่ะ
แล้วไปหาสร้างสร้างเขาก็แต้มให้รู้เลยนี่
ครับมันเอาโซ่มาแล้วครับคุณ
หาทางไหนเราเขาเปิด
ทีเด็ด ลำงัว
รอดรอดรอดมากๆเขาก็แต้มมา
แล้วตกงานเงี้ยที่เอง
เออ ทหารไปเขาก็แต้มเอาเลยแล้ว
ว่าไหนอ่ะ
บ้านนาเงี้ยที่นี่
เออเขาไปเฮ็ดดอก ไม่ยากเขา
มันไม่ได้เฮ็ดง่ายๆพวกมัน
แต้มเพราะมันเรียนนี่เนาะ ว่าหน่อยของเสียเราก็มาฟันอะไร
เออเดี๋ยวให้สร้างหน่อยไปเดี๋ยวเขาขี่รถน้ำคน
อันมันบรุษมาฟังนี่ว่าเป็นยังไง ถ้ามันรุดไป
อ้วนๆมามามาขี่น้ำขั้นขั้นกู้หุ่นมาขี่มันยังหนัก เออปล่อยเขาไปรถว่าต้องไปขี่เขามึงไปขี่บักสามขาหมด
อืม <laughs>
ไปมอเตอร์ไซค์ครับ
เออ
มึงไปมอเตอร์ไซค์กับกู น้ำก้นน่ะน้อย
โอ้ย
บ่เกี่ยวว่าอีกล่ะ
ลองเลยลองเลย
ไอ้บัดนี้ไปได้โอ้ย
อัพเลยอัพเลย
ไปได้นั่นเดี๋ยวคนขี่ไปเลย
อย่าตีเนิน
ไปเรื่อยๆอ่า
กี้ต้องไปกี้ครับคุณ
อ่าเขาต้องมาขี่
ไปเอามอเตอร์ไซค์มาไปมอเตอร์ไซค์น้ำก้นน่ะน้อย
หนักคนที่กันนี้
ไปแล้วคนสามขา <laughs> ราคาดี <laughs> ไอ้เตี้ย